นี่พาหลานๆมาเล่นวังใหญ่เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
มื้อนี้อาตาลพามาเล่นวังใหญ่ค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ โอ้ หม่องจอดรถเฮาจอดไสวะ
นั่นดิ
วิดบ่ วิดบ่ ค่ะ อยู่นี่ คนหลายค่ะ มื้อนี้วันหยุดเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ ก่อนสิเมือส่งหลานๆ ก็พาหลานมาเปิดหูเปิดตาก่อน มากันสามคนค่ะ อาเฮียนติดธุระเนาะ ไหวค่ะไหว คนบรรยากาศเยอะแยะ เอาเบิดซุอย่างค่ะ ทั้งชูชีพ ทั้งอิหยังเขาเอิ้น ห่วงยาง กันไว้ คนก็หลายค่ะ บรรยากาศเนาะ เรารอลูกชิ้นเราอยู่ รักในการเล่นน้ำ
อาจจะป้อน
ป้อนเตี่ย หุ่นนางหุ่นบ่สนใจหยังค่ะ บรรยากาศ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะ แซ่บๆนำกัน กินอิ่มกันเลยอยากนอนค่ะ นางพุ่นไปเล่นไกลๆ แต่มันก็ตื่นอยู่ค่ะ นิดหน่อยมันอยู่ใน อันนี้คุ้มเล่นอหย่างน้อนี่เนาะ นี่ค่ะบรรยากาศ มากันสามคนค่ะ หลานสอง อาผู้หนึ่ง หน่อยก็สิขี่มอสองมอไซค์มาเนาะ มาชมบรรยากาศ พ่อแม่ก็พามาเนี่ย พาลูกพาหลานมาเล่นค่ะ เล็กน้อย มันฮ้อนเนาะ กะไคก็อยู่บ้าน เล่นน้ำเล่นใน แต่กะเบิ่งเนาะค่ะ ป้องกันแบบว่าเซฟลูกหลานเจ้าของ ใส่ชูชีพเนี่ย ใส่ห่วงยางเนี่ย อย่าสละ พลาดมามันยาก อันนี้ก็เล่นแต่ตื้นเพียงกกขาน่ะ เตอร์ เตอร์ แม่เตอร์ อาก็สินอนถ่าแล้ววะทีนี้ติ บ่เมื่อยหรอบ่ลูก เตอร์ เมื่อยบ่ บ่อยากกลับแล้วบ่ กลับบ่เนี่ย สาวส่ำน้อยค่ะ สาวส่ำน้อย อันนั้นยังหมด อันนั้นก็ใจยังเนี่ย ขนไม้ขนใดขึ้นมา ทั้งหอยทั้งหยัง มันระบาดมือดอกนั่น อย่าเอาลง อย่าเอาลง มันละแทงอันขาคน เอาไว้แม่ลูก เอาไว้เทิงๆนั่นละ จะว่าได้ฝนสิตกค่ะ มันเป็นสีครึมๆไปทางน่ะ อันนั้นก็จะเก็บหยังเก็บหอยเก็บดินเก็บไม้เก็บหินขึ้นมาเนาะโอ้ยจะเป็นหมัก ผู้ม่วนกับม่วนค่ะ ผู้ใดที่ก็ได้ที่ เริ่มบ่ายโมงคนก็เริ่มมาหลายเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวแพก็เต็ม แต่ตอนนี้ก็จะปิดประมาณทุ่มนี่แล้วค่ะ มัน อีตะเวนตกซุ่มเล่นต่อก็เล่นต่อ เริ่มมาแล้วค่ะสิพาหลานๆกลับแล้วค่ะบัดทีนี้ อากาศเย็นเรียบร้อยเบิ่งแหน่จะมีเด็กน้อยจะมีจักคนเนาะนี่เนาะสิเล่นน้ำคือน้องเตอ งมหอยใส่เบิ่งกันนะเบิ่งน้ำกันนะ บักลาเฮ็ดหยังลูก
หอย
เก็บหอยบ่โอ้โอ้
เมื่อไปต้มกิน
หมอเมื่อจังไดเอาไว้อยู่นี่ล่ะลูกเก็บไปเฮ็ดหยังเอาไว้นี่ล่ะ สาหอยซื่อตรงนี้เก็บเล่นน้ำเด็กน้อยคนอื่นเขาบ่เฮ็ดจังซี่เด้ค่ะ เล่นไปเก็บขึ้นมาว่าซั่น สิพาหลานๆกลับแล้วค่ะ มันครึ้มแล้วฝนฟ้าเริ่มมากในห้อง ฟ้าห้องนี่นี่ค่ะเพิ่งๆอยู่นี่
หนูขอไปกินข้าวกัน
เออลากไปกินกินให้มันอิ่มอาจจะพากลับแล้วลูก
ไปกินข้าว
เอาล่ะก็ไปกินไปให้กินแล้วเนาะ ถ่ายบรรยากาศด้วยเสื้อ เบาสักหน่อย จอดรถไกลๆแถวนั้นนี่เนาะ ค่ะบรรยากาศ ข้างนั้น ใครอยากได้เพลงหยังเพลงละ20 บาทนะจ๊ะ โอ้ยลมแห้งแล้ว เออพนันหิวเข่าวว่าสั่น กินกินกินแล้วเปลี่ยนสุดอาจจะพาเมื่อ หน้าจากมาไหมฮะอาทิตย์หน้า อยู่ดีไม่แห้งอาจจะไปหามาเล่น รู้สึกว่าอ้วนมากเลยค่ะ ไม่ได้กิน รถมาทันพอดีค่ะ ขึ้นรถพอดีฝนตกพอดี โอ้ ดวงดีเลยวะ นี่เนาะ เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ค่อยๆ กลับค่ะ ไปเจอกันที่ตลาดเนาะ ต้องแวะไปเอาผักให้ปลาให้แม่อีก ปลาแม่หมดค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะคะ ฝนตก เย็นเย็นชุ่มฉ่ำแบบฉ่ำๆ อันนี้ลืมเอากางเกงมา ใส่ผ้าเช็ดตัวไหน เปิดหนอนน้อยให้ดูหน่อย บรรยากาศค่ะ ฝนตกเป็นที่เรียบร้อย ซุ่มพอจะมาแล้วเนาะ เสาแพ้ว่าท่านละมีอยู่ อันนี้เขาคุ้มค่าอยู่ค่ะ กลับบ้านเรา ขาวฝ่าเหรอคะทาง